少しでも役に立てたのなら嬉しいわ。
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขณะนี้ท่านอยู่กับช่อง NT Gamer ในเกม Destiny Child มาถึงเวลา Get Your Child นะครับสำหรับไชลด์ใหม่ที่เข้ามาในกิจกรรม Narrative ที่ชื่อว่า No Paradise ก็คือเธอนั่นเองนะครับ Tisbe นะครับผม ก็เอาจริงๆยังดูเนื้อเรื่องไม่จบเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยมีเวลาดูเนื้อเรื่องนะแต่ว่าก็ดูไปหัวๆนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ เหมือนเธอจะเป็น ชายที่มาขอให้เราช่วยนะครับร่างมนุษย์ของเธอก็คือ ชื่ออะไรนะโซโนดะฮิคาริมั้งนะครับ เธอเสียพ่อแม่ไปนะครับ แล้วก็โศกเศร้ามากนะ แล้วก็เนี่ยเราจะเห็นนะครับในร่างที่ปลุกพลังคลาส S แล้วเนี่ยดูเธอจะร้องไห้อยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวข้องนะ กับเรื่องราวของร่างมนุษย์ของเธอนะคือฮิคารินะครับ แต่ว่าเป็นยังไงต่อไปยังไงเนี่ยคือผมก็ยังอ่านยังดูไม่จบ <laughs> แต่ว่ามีเวลาจะไปดูนะว่า เป็นยังไงนะครับ ก็ตัวนี้นะฮะมาเป็นสายปีกที่ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับอีกตัวหนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะ ขอรีวิวไอเทมชุดของทิสเบ้แถมไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า ทำมาจนถึงบวก 15 ครบทุกชิ้นแล้วนะครับนะเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเธอคือใครเป็นยังไงนะฮะ ทิสเบ้นะครับก็เป็นสายปีกธาตุน้ำนะครับมาอีกแล้วธาตุน้ำมาอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมก็บวกมา 4 นะ อันนี้ก็พยายามเปิดเต็มที่แล้วนะครับ เรียกว่าเกือบเอาคริสตัลหมดไปเลยนะครับ ได้บวกแค่ 4 อันนี้รวมถึงตัวที่แจกใน Narrative แล้วนะ หลังจากนี้คือผมต้องฟาร์มเพื่อไปเปิดตัวอื่นต่อแล้วนะครับ ก็เลยเบรกไว้เท่านี้ก่อน ไว้เดี๋ยวเอาเข้าหอการเกิดใหม่นะ ธาตุน้ำนะครับสายปีก เดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรเด็ดขนาดไหนนะฮะ นี่คือผมมาสุดทางแล้วนะ มาเต็มเหนียวเลยก็คือ rank 5 level 10 นะครับ จัดเต็มให้นะ auto ไม่เป็นไรนะ ข้ามไปนะครับ มาตัวแท็บ skill นะครับ แท็บ skill นี่จะสร้างความเสียหายนะครับ 2,141 หน่วยนี้ rank 5 level 10 นะครับ ลองดูเปรียบเทียบเอานะฮะ แล้วก็ ปริมาณการชาร์จเกจนะครับ จะบวกได้ 54.5%นะครับ ให้พันธมิตร 1 คนที่มีพลังโจมตีสูงสุดก่อนนี่นะครับ มันโฟกัสตรงนี้นะ แล้วก็ยังยกเลิก debuff ให้ด้วยนะครับ ให้ใครคือให้คนนี้นะ คนนี้มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับ นะ เป็นเวลา 10 วิหรือว่าโดน debuff เพิ่มอีก1ครั้งนะครับนะก็คือ จากเหมือนของโพโมนาแสง 5 ดาวนะครับ ตัวนี้นะ แต่ว่าจะให้แค่คนที่มีพลังโจมตีสูงสุด 1 คนเท่านั้นนะครับน่า เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ skill กันอีกทีนึงนะครับ ตัว slice skill นะฮะ slice skill นี่จะสร้างความเสียหาย 3,213 หน่วยนะ แล้วก็เกจ skill จะบวก 57.1% นะครับ สำหรับพันธมิตร 2 คน ที่มีปริมาณการชาร์จเกจ skill ต่ำสุดนะ ขณะที่ชาร์จเกจ skill อยู่นะครับ ก็คือ ใครที่ หมุนมาน้อยสุดจะได้ไปก่อนนะครับ 2 คนนะครับนะแล้วนี้ก็คือยังมีมอบ cooldown slice skill -2 วินะครับเวลา 16 วินะ และก็ใน PVP นะครับ มอบพลังอมตะให้นะครับ คือถ้า HP เหลือ 1 หน่วยแล้วจะไม่เป็นอะไรนะครับ ไม่ตายนะครับ จนกว่า buff นี้จะหายไปแล้วโดนตีอีกทีหนึ่งก็ร่วงนะครับ ให้กับวันนี้ 2 คนที่มี HP ต่ำสุดระยะเวลา 10 วินะ ซึ่งตรงนี้หมายถึงว่าถ้าเหลือเธอกับชาย 1 ตัวเนี่ย เธอก็ได้ด้วยนะใน PVP นะ อันอื่นไม่เกี่ยวนะ ตัว Dive Skill นะครับ สร้างความเสียหาย 6,424 หน่วยแก่ศัตรู 3 ตัวแบบสุ่ม ปริมาณชาร์จเกจ skill บวก 60 ให้พันธมิตร 3 คนที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับ นะเป็นเวลา 2 turn นะครับ นี่นะ แล้วก็เกจ Dive Skill บวก 500 ด้วยนะครับ คือเร่งให้เข้า Fever Time เร็วขึ้นได้นะครับ ตัว Leader Buff นะ ความเร็วในการชาร์จเกจบวก 12%นะครับสำหรับพันธมิตรทุกคนนะ ส่วนใน PVP เนี่ยจะเพิ่มเป็นว่าความเร็วในการชาร์จเกจ skill บวก 8%ให้พันธมิตรธาตุน้ำนะครับ เรียกว่า ตัวพื้นฐานนะแจกให้ทุกคนนะครับ พันธมิตรทุกคนนะครับ พันธมิตรทุกคน <laughs> พันธมิตรทุกคนนะฮะว่าเธอก็ไปใช้กับ World Boss ได้นะ นะครับใน PVP ชาร์จ เกจ skill บวก 8%นะครับ นะ เดี๋ยวก่อนจะไป test เธอใน PVP นะครับ เอาลงเลยนี่ ไม่พร้อมก็เอาลงไปทางนี้แหละ นะเดี๋ยวมาดูนะครับเลเวล60บวก6กันก่อนนะครับเผื่ออยากจะปั้นไม่ปั้นยังไงก็ว่ากันไปนะครับ มาดูที่ auto skill นะครับทำความเสียหายได้สูงสุดนะอยู่ที่ 686 หน่วยนะครับ ส่วนตัว tap skill นะฮะสร้างความเสียหายสูงสุดได้ 2,538 หน่วยนะแล้วก็ ปริมาณการชาร์จเกจ skill เนี่ยบวกได้สูงสุดที่ 64.5% นะครับ นะ นอกนั้นก็ skill ในการยกเลิก debuff เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง มาที่ตัว slice skill นะครับ slice skill นี่สร้างความเสียหายได้สูงสุด 3,983 หน่วยนะ แล้วก็เกจ skill นะครับ จะบวกได้สูงสุด 66.1 นะครับ แล้วก็ตัว skill อื่นๆ ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ ในส่วนของ Dive Skill นะครับ Dive Skill เองก็ สร้างความเสียหายสูงสุดได้ 6,772 หน่วยนะครับนะส่วนปริมาณการชาร์จเกจนะครับจำนวน turn แล้วก็ได้เกจ Dive Skill ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะ นี้ก็พูดง่ายๆว่าเปลี่ยนแปลงในหลักๆ คือตัว damage กับความเร็วนั่นเองนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพาเธอไปลง PVP กันนิดนึงนะครับอ๋อแต่ว่าไอเทมจะไม่ใช่ชุดนี้นะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนิดนึง จะไปสลับกับของโคกะนะครับ เพราะว่าอันนั้นมันมี option อยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามารีวิวไอเทมกันก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ ก่อนข้ามไปที่ PVP นะ อันนี้ตัวอาวุธนะครับ ก็จะเป็น มีพลังโจมตีกับความเร็วนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ใน โซนเดียวกับ อาวุธในชุดความเร็วที่มีมาใน meta ใหม่ นะครับ ก็ประมาณนี้ นะ จะเร็วขึ้น 10 หน่วยนะ โดยปกติจะเป็น 702 นะครับ ชุดป้องกันนะครับ ก็จะเป็นสายเน้น HP นะครับ แต่ว่าผมว่าค่า stat ค่อนข้างสวยดีนะ เกือบจะ balance อยู่นะครับ ก็ HP 1137 พลังป้องกัน 875 นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ นะแล้วก็มาเครื่องประดับนะครับของทิสเบ้นะเป็นสายความเร็วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่โจมตีความเร็วเป็น HP ความเร็วนะ ผมว่าอันนี้น่าสนใจนะครับ ก็คือว่า โดยปกติจะเป็นโจมตีกับความเร็วนะครับแต่นี้เพิ่ม HP กับความเร็ว ผมก็เลยมองว่าจริงๆชุดเนี้ยเดี๋ยวถ้าผมใส่ option มา เต็มๆเนี่ยว่าจะยกชุดของทิสเบ้ให้ทิสเบ้เลย คือโดยปกตินะครับไอเทมเนี่ย ผมจะไม่ค่อยใส่ไอเทมของใครให้ใคร เพราะว่าแบบบางทีมันไม่เหมาะ แต่ว่าเหมือนไอเทมชุดเนี้ยทั้งชุดทั้งเซตนี้เลยอ่ะเหมือนทำมาเหมาะกับ ทิสเบ้มากเลย แล้วก็โซคาต้าที่ผมเลือกจะใส่คือผมเลือกใส่ใบนี้ด้วยนะ คือ HP บวกความเร็วนะครับ ก็คือให้เธอยืนได้นานแล้วก็ยิ่งหมุนเกจเร็วยิ่งออก skill ได้ถี่นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของอัตราการหลบหลีกด้วยที่เรียกว่าแบบ ให้เธอเร็วสุดๆไปเลยแหละนะ แต่ว่าที่จะเอาไปลง PVP จะไม่ใช่เซตนี้นะครับ เพราะว่าเซตนี้เนี่ยถ้าไปเทียบกับ ทีมที่จะเจอในลีก Platinum Fight เนี่ยไม่น่าไหวนะ ผมก็จะเปลี่ยนชุดนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาวิเคราะห์ skill กันนะครับผม ไป นะมาลองลง PVP กันดูนะครับ ผมใส่ speed คูณ 2 นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทิสเบ้เนี่ยพอ Full Auto แล้วจะทำอะไรได้บ้างนะฮะ
これが我の運命なのだ。
คือต้องบอกก่อนว่ามันแค่บวก 4 เพราะนั้นคือ speed อาจจะไม่ค่อยไวมากนะครับ อาจจะสู้คู่แข่งเขาไม่ค่อยได้
逃がさないわ。
นี่ครับ
応援してくだ
คือถ้าสไลด์เนี่ยก็จะแจกอมตะให้นะฮะ
任せて。
ซึ่งพลังลดเหลือ1เนี่ยก็จะไม่ร่วงนะ
これが我の
จนกว่า
アリス様、
buff จะหมดนะ
お別れでありんす。
主様、お別れでありんす。
ตูมเอามา
ですかね。
มีใครล่วงไหมยังไม่มีนะครับ
触るな。失礼いたします。
เวลาติด debuff เนี่ยทิสเบ้จะ tap นะฮะเพื่อไปล้าง debuff ออกให้นะกับสาย
許してくんなまし。
ไม่ใช่กับคนที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะอันนี้คือล้าง debuff ให้บาซอรี่นะครับ
失礼いたします。わちきに任せてくんなまし。
ก็เนี่ย tap อีกแล้วถ้าเกิดเข้าเงื่อนไขคือสายโจมตีเนี่ยโดน debuff
逃がさないわ。
เธอก็จะไปล้างให้นะแล้วก็ด้วยความเร็วของเธอเนี่ยเธอก็จะสไลด์ออกมาได้ทันอีกทีหนึ่ง
許してくんなまし。これが我の
ก็ช่วยทำให้ที่มี HP ต่ำสุดติดอมตะด้วย ได้ที่2ครับ โอ้ทีมฝั่งตรงข้ามลงไป2 แล้วนะ
わちきに任せてくんなまし。逃がさないわ。応援してください。これが我の運命なのだ。失礼いたします。
เรื่อง speed เธอจะคล้ายๆโคกะแต่ผมว่าจะช้ากว่าโคกะนิดนึงนะครับแต่ว่าก็แลกมาด้วยการที่ เจอล้าง debuff ออกให้กับ คนที่มีพลังโจมตีสูงสุดให้1ตัวนะอันนี้ผมถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์มาก และแถมพลังอมตะเนี่ยในบางจังหวะนี้ก็พลิกเกมได้เหมือนกันนะครับ นี่เรียบร้อยฮะปิด job ไป
今日の勝者はあなた。
ครับจากที่เราไปลองลง PVP มานะครับใน Devil Rumble เนี่ย สิ่งที่จะเห็นเลยก็คือว่า เดี๋ยวดู skill กันก่อนนะฮะวิเคราะห์กันไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะเห็นนะเวลาลง Full Auto นะครับในDevil Rumble เนี่ย คือถ้าเกิด ตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับโดน debuff นะครับเธอจะปล่อย trap skill ออกทันทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่รู้ว่าทิสเบ้เราทำงานยังไงนะครับทีนี้ถ้าเกิดในช่วงระยะเวลาปกตินั่นเองนะครับก็คือว่าพอตัว Attacker เราโดนล้าง debuff แถมยังต้าน debuff ได้อีก1ชิ้นเนี่ยในเวลาปกติปุ๊บเธอก็จะเป็นคนปล่อย slide skill นะครับซึ่ง ก็จะมีส่วนช่วยว่าใครที่ ชาร์จได้เรียกว่าน้อยสุดนะครับ2คนเนี่ยก็จะเพิ่มเกจขึ้นมาทำให้ skill จะออกแบบ เหมือนจะออกมาเป็นชุดๆได้นะครับทำให้เกิดแบบเขาเรียกอะไรอะ เป็นชุด skill ออกมาจากทีมนะฮะแล้วก็ยังช่วยมอบพลังอมตะซึ่งบางทีตัวเนี้ยก็พลิกเกมได้เหมือนกันนะครับก็คือว่าแทนที่จะโดนตี หรืออาจจะเข้าในช่วง Fever Time แล้วตัวที่เป็นเป้าอยู่ครับไม่ตายนะครับ ก็เรียกว่าช่วยได้ ดีมากๆเลยนะครับตัวหนึ่งนะแล้วก็ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดใครที่ตั้งให้ทิสเบ้มีค่าพลังโจมตีสูงเป็นดับ แถวๆ1 2 3เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะออกได้ skill นะครับหรือว่าถ้าเกิด ชายในทีมเราร่วงไปจนเหลือทิสเบ้เนี่ยก็เธอก็จะออก skill ซึ่งจะช่วยเร่งนะครับความเร็วนะ ให้กับเพื่อนของเรานะครับในทีมแล้วก็ ถ้าเกิด ทำให้เธอเป็นคนออกได้ skill นะตั้งแต่ช่วงแรกนะครับก็มีโอกาสที่จะเข้า Fever Time ได้เร็วขึ้นนะครับตัวนี้นะ ทีนี้ อยากจะเอามาเปรียบเทียบกับของโคกะนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า เป็นปีกเทพนะครับทั้งคู่เลยนะ ต้องบอกอย่างนั้นนะครับเป็นปีกเทพทั้งคู่เลยนะครับ สำหรับโคกะเนี่ยเรามาดูกันเลยนะจากแท็บกับแท็บเลยแล้วกันนะฮะ โคกะเนี่ยสิ่งที่จะในแท็บจะให้นะครับก็คือว่าจะเป็นเรื่องของ ให้โอกาส 82.9% นะที่ จะชาร์จเกจ skill เต็มทันทีนะครับให้กับพันธมิตร1คนแบบสุ่มนะ อันนี้ก็เรียกว่า โอ้ยโทษทีฮะไม่ได้เลื่อนนะครับเรียกว่า ถามว่าความเร็วเร็วกว่าทิสเบ้ไหม ก็โอเคคงต้องบอกว่าเร็วกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าทิสเบ้เนี่ยเกจ skill ไม่ได้หมุนจนเต็มนะครับแต่ว่า ของโคกะเนี่ยหมุนเต็มเลยแต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาส 100% นะครับแค่ 82.9 นะ แต่ว่าสิ่งที่ทิสเบ้ได้มาก็คือตัวล้าง debuff นั่นเองนะครับที่จะมาช่วยนะ ซึ่งผมมองว่าสำหรับ เวลาเราไปลุยกับทีมที่มี debuff เยอะๆเนี่ย สายโจมตีของเราหรือว่าตัวที่มีค่าพลังโจมตีสูงสุดเนี่ยมักจะเป็นเป้าก่อนนะ พอเป็นเป้าก่อนเนี่ยบางทีมันก็อาจจะแบบ ออก skill ไม่ค่อยได้นะครับซึ่ง มีทิสเบ้มาช่วยเนี่ยก็ค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะคือล้าง debuff ให้เสร็จแล้วยังเร่งเกจ skill ให้ด้วยนะครับนะอย่างเช่นติดหินอยู่อย่างนี้นะครับติดสับสนอะไรอย่างนี้ นะฮะ นะ มาดูที่สไลด์นะครับโคกะเนี่ยสไลด์ skill เนี่ย จะมีปริมาณการชาร์จเกจนะครับอยู่ที่ 78% ถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะครับเยอะกว่าของทิสเบ้แน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องการมอบ cooldown สไลด์ skill -2 วิเนี่ยมีเหมือนกันทั้งคู่เลยนะฮะ นะ แต่ว่า ของโคกะเนี่ย จะไม่ได้ให้แบบเขาเรียกอะไรคืออย่างของทิสเบ้เนี่ยให้คนที่มีการชาร์จเกจ skill ต่ำสุดเนาะแต่ว่าของโคกะเนี่ยจะไปเน้นที่ ตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับคือทำให้สายโจมตีของเราเนี่ยออก skill ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับนะส่วนในได skill นะครับได skill นี่โคกะคงรู้กันอยู่แล้วในเรื่องของการติด stun นะครับแต่ว่า ของทิสเบ้นะครับของทิสเบ้นี่คือจะเป็นการ เพิ่มเกจ เพิ่มปริมาณการชาร์จเกจนะครับให้กับพันธมิตร3คนนะครับนะแต่ว่าของโคกะนี่คือไปทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่เฉยๆนะครับ ซึ่งของโคกะก็โอเคมันก็มีโอกาสที่จะติด stun หรือไม่ติด stun นะอันนี้ ก็ไม่แน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดมาทางทิสเบ้เร่งความเร็วให้ฝั่งเราเนี่ยมันก็ติดแน่นอนนะครับอันนี้ก็ อยู่ที่ว่า อยากจะเลือกอะไรนะอย่างของทิสเบ้เนี่ยตัว slide skill ก็มีแถมพลังอมตะมาให้นะครับ นะก็แลกกันไปนะครับระหว่างโคกะกับทิสเบ้คือถ้าถามความเร็วนะครับโคกะยังคงเป็นปีกที่เร็วที่สุดของเกมนี้อยู่นะครับแต่ว่า ทิสเบ้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นปีกที่ เร็วและอเนกประสงค์นะเร็วและอเนกประสงค์แล้วค่อนข้างจะช่วยสร้างกลยุทธ์ในทีมได้ค่อนข้างดีนะครับนะ มา สำหรับทิสเบ้นะครับ ผมก็ recommend เลยว่านี่คือชาย 6 ดาวนะครับเป็น a must have ชายนะครับที่ ควรจะต้องมีไว้เลยแล้วก็ปั้นไปเลยบวก6นะครับแล้วก็อัพ skill เต็มไปให้สุดทางนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ไม่เสียดายแน่นอนนะครับแล้วก็ขอให้ตรา Good for Rumble ไปด้วยอีกหนึ่งอันนะครับเธอคือชายที่ โอ้โหต้องบอกว่าเล่นได้ทุกอีเวนต์นะครับ PVP นี่ก็ทีเด็ดด้วยนะครับ นะ ลงใน World Boss ได้ไหมได้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการล้าง debuff นะฮะ คือถ้าเกิดไปเจอบอสที่เป็นสาย debuff ไม่ว่าจะเป็นแลกนาเบกหรือว่า World Boss เนี่ยถ้าจะเอามาช่วยล้าง debuff เนี่ยล้างได้แล้วเร่งความเร็วให้ด้วยนะครับ นะมาดูกันนี่นะฮะ แล้วก็ตัว slide skill นะครับ ก็ ยังถ้าเกิดเอาแค่ว่าอีเวนต์อื่นเนี่ยก็ถือว่าเพิ่มความเร็วให้กับมิตรเพิ่มแล้วครับซึ่งสามารถเอาไปจับคู่ combo กับโคกะได้หรือแม้กระทั่งใน PVP นะครับก็ เติมโคกะลงไปได้เลยนะครับจะทำให้ทีมเนี่ยแบบโห speed สุดๆไปเลยนะนี่นะครับ World Boss ลงได้ แลกนาเบกลงได้ครับนะ อีเวนท์ทั่วไปเล่นได้นะครับ PVP นี่ถ้ายิ่งอยากทำ speed ทีมนี่คือใส่คู่ยืนคู่กับโคกะแล้วอาจจะมีสโลเม่สักตัวนะครับ แล้วก็ให้เธอเป็น leader นี่ก็ สายตีพิษแบบเร็วๆเลยนะ ด่วนๆเลยนะครับ นะ อ๋อแนะนำอีกนิดนึงนะสำหรับการอัพ skill นะครับตัวนี้ผมแนะนำให้อัพทุกอันให้หมดนะครับไม่ต้องไปเลือกเป็น tab หรือสไลด์นะเพราะว่า มันน่าใช้ทั้งหมดแล้วยิ่งถ้าจะเอาไปตัวไปลง PVP ด้วยเรากด Q skill ใน PVP ไม่ได้นะครับผม นะฮะ นะ อันนี้ก็คือ ทิสเบ้ครับ ไป นะ จากที่ดูทั้งหมดนะครับ นี่คือชายที่ผมว่าทีเด็ด เจ็ดยานามากนะครับ ต้องมีแล้วก็ปั้นนะ ซึ่ง สำหรับใครที่เปิดกาชาในรอบ narrative ไม่ทันนะครับ ได้มาขอแค่ว่าได้จากกิจกรรมมา1ตัวไว้ก่อนไม่เป็นไรนะครับ เอามาแค่นั้นก่อน แล้วก็จะเอาเธอเข้าหอนการเกิดใหม่ก็ได้ หรือรอตู้กาชาวนมาก็ได้นะครับ ผมยืนยันแน่นอนเลยว่าตัวนี้เนี่ย ต้องไปติด The Best PVP แน่นอนนะครับ แล้วก็ต้องไปติดใน The Best World Boss หรือ Ragnar Break สักอีเวนต์หนึ่งแน่นอนคือ เรียกง่ายๆว่าเธอจะมีตู้วนกลับมาให้เปิดเนี่ยบ่อยๆเลยแหละนะครับ เพราะนั้นก็ไม่ต้องกังวล สิ่งที่ต้องกังวลคือเตรียมคริสตัลไว้ให้พอในการจะเปิดเธอนั่นเองนะ โอเคครับสำหรับ Get Your Child Tisbe นะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ว่าหวังว่าน่าจะครบถ้วนสำหรับเธอ แล้วก็ผมยังเชียร์อยู่เสมอว่าชายตัวนี้เป็นชายที่คุณต้องมีครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ここにいるってどうしてわかったの？